สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับกีตาร์ Tele ตัวนี้นะครับ เป็น Tele สีไม้นะครับ หน้าตาสีสันนี้ดูวินเทจสวยงามเลยนะครับ เป็นของยี่ห้อ Passion นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของทางร้าน Music Entrance นะครับที่ส่งเข้ามาให้กับผมรีวิวนะครับ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าวิดีโอนี้เป็นวิดีโอสปอนเซอร์นะครับ ผมก็จะมารีวิวนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ พบเจอข้อดีข้อเสียยังไงก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ในส่วนของกีตาร์นะครับ ตัวนี้เป็นทรง Tele นะครับแบบคลาสสิกนะครับ อันนี้นะครับกีตาร์ชื่อรุ่น บี พี เอส นะครับ ที แอล ซี เอ็น นะครับ N คือรหัสสี Natural หรือว่าสีไม้สีธรรมชาตินะครับ ที แอล ซี ก็น่าจะย่อมาจาก Tele Classic นะครับผม ซึ่งก็ตาม body ของมันนะครับ อันนี้เป็นทรง Tele ที่แบบมีโทนที่แบบคลาสสิกนะครับ สังเกตว่านะครับตัว bridge นะครับก็จะเป็น bridge แบบวินเทจนะครับ จะมี saddle แบบ สาม ชิ้นนะครับ เป็นแบบการปรับจูนแบบ Tele คลาสสิกเลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม control คือหนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ มี selector สามทางนะครับ มี pickup single coil สองตัวนะครับ มี pickguard สีดำนะครับ ตัวไม้ body นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ Paulownia นะครับผม ซึ่ง Paulownia เป็นไม้ที่มีจุดเด่นในเรื่องของน้ำหนักที่เบานะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมสามารถถือแบบมือเดียวได้นะครับ แบบแกว่งไปแกว่งมาโดยที่แบบถือมือเดียวได้เลยครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเบามากๆนะครับ เป็นไม้ที่แบบมีน้ำหนักที่เบาเป็นจุดเด่นนะครับ ซึ่งส่วนตัวผมเองผมเป็นคนที่ชอบไม้เบาๆนะครับ เพราะว่ามันให้ความคล่องตัวที่มากกว่านะครับ และลวดลายนะครับของไม้ Paulownia ก็เรียกว่ามีลวดลายที่ค่อนข้างสวยงามนะครับ grain ไม้มันจะค่อนข้างอารมณ์คล้ายๆพวกแบบ Swamp Ash นะครับ นะฮะ แต่ว่าตัวเสี้ยนเนี่ยมันจะไม่ใหญ่เท่านะครับนะฮะสังเกตว่ามันก็จะแบบ พอมันอยู่บน Tele ผมรู้สึกว่าเออมันก็ดูคลาสสิกดีนะครับ ยิ่งเขาทำสีแบบย้อมแบบน้ำตาลเข้มๆมาหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะดูแบบเหมือนไม้เก่านะครับ fingerboard นะครับก็จะเป็นไม้เมเปิลนะครับ คอก็เป็นเมเปิลเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้วิธีการแปะ fingerboard นะครับเมเปิลลงบนคอเมเปิลนะครับ ก็จะเป็นแบบ สอง ชิ้นนะครับผม ลูกบิดนะครับก็จะเป็นทรงแบบ modern นะครับ แล้วก็หัวก็จะเป็นแบบหัว Tele คลาสสิกนะครับ เป็นหัวเล็กนะฮะ แล้วก็จะมีโลโก้ของเขานะครับเป็น Passion นะครับ แล้วก็มี string T สองตัวนะครับสองจุดนะครับผม nut นะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับสีขาวนะครับผม และตัว fret นะครับ ตัว fret ตัวนี้จะเป็น fret size ประมาณสักพวก medium นะครับ fret ไม่เล็กมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ radius เนี่ยผมรู้สึกว่า radius เขาค่อนข้างแบนนะครับ ผมรู้สึกว่าน่าจะประมาณสัก สิบสองหรือสิบหก ประมาณนี้นะครับ คือเป็น กีตาร์ที่มาโทนคลาสสิกละแต่ว่า radius ของคอเนี่ยค่อนข้างแบนนะครับ อันนี้ถ้าแบบใครเป็นขาคลาสสิกที่แบบชอบ fingerboard โค้งๆนะครับตามสไตล์ของพวก Fender คลาสสิกนะครับอันนี้อาจจะผิดหวังนิดนึงนะครับ แต่กีตาร์ที่มี radius แบนนะครับมันก็จะให้สัมผัสการเล่นที่ค่อนข้างแบบจับคอร์ดง่ายนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบสัมผัส modern นะครับแต่ว่าอยู่บนรูปลักษณ์แบบวินเทจนะครับอันนี้ก็ต้องเรียกว่าเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนจะไปลองเสียงนะครับผมจะให้ดูรายละเอียดของตัวงานใกล้ๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมสังเกตว่านะครับกีตาร์ที่เป็นเป็นทรง Tele นะครับพอมันเป็นสีไม้ natural ที่ทำสีเข้มๆมานะครับมันจะค่อนข้างดึงอารมณ์ความวินเทจออกมาได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ pickguard สีดำบน body สีไม้นะครับก็เรียกว่ามันเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวแล้วทำให้กีตาร์มันดูเก๋าขึ้นมาเลยนะครับในส่วนของรูปลักษณ์แล้วก็สีสันผมคิดว่าตัวนี้เนี่ยสอบผ่านเลยนะครับให้ดูด้านหลังนะครับ ส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมองเห็น grain มานะครับค่อนข้างสวยงามเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมีเพจหลังนะครับยึดคอแบบ bolt on นะครับผม grain คอเมเปิลนะครับหรือว่าลายไม้เมเปิลของตัวคอนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสวยงามนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นการเคลือบคอแบบ gloss นะครับหรือว่าเป็นแบบเคลือบเงานะฮะแต่ว่าเงาของเขาเนี่ยหรือว่า gloss ของเขาก็ไม่ได้แบบว่าเหนียวมากมายนะครับรู้สึกว่าเออจับจับไปมันก็ลื่นมือเหมือนกันนะครับแบบรู้สึกว่าเออมันให้อารมณ์แบบพวก semi-gloss ประมาณนะครับคือแบบเป็น gloss ที่ขัดขัดหน่อยไม่ได้ gloss แบบโหแบบเงาเยอะมาเลยนะครับอันนี้นะครับก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาหรือว่าเป็นอุปสรรคต่อการเล่นนะครับส่วนหัวหรือว่า headstock นะครับก็จะเป็นทรงแบบ Tele คลาสสิกนะครับเป็นหัวเล็กนะครับส่วนงานของลูกบิดนะครับก็ถือว่าใช้งานได้จริงนะครับลองหมุนดูแล้วก็รู้สึกว่าเออไม่แข็งหรือว่าไม่รูดไม่นิ่มเกินไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ในส่วนของงาน fret นะครับอันนี้ลองเล่นดูนะครับก็ไม่พบปัญหานะครับตัวนี้ก็ถือว่าสอบผ่านกับงาน fret นะครับไม่มีปัญหาเรื่องของการติด fret หรือว่า bud fret นะครับผมอันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับโดยรวมนะครับกีตาร์ Passion ถือว่านะครับมีมาตรฐานการประกอบที่ค่อนข้างโอเคนะครับไม่พบปัญหาในการใช้งานใดๆนะครับแล้วก็นะครับเรื่องของการเก็บงานเรื่องของอะไรต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเสียงกันนะครับผมจะเล่นจากเสียง clean กันนะครับผมเล่นจาก ปิกอัพตัว neck นะครับแล้วก็ไล่ไปหา ปิกอัพตัว bridge นะครับ เสียง clean นะครับกับปิกอัพตัว neck นะครับก็ถือว่าฟังออกมาดูดีทีเดียวนะครับมีความอุ่นนะครับมีความ warm ที่กำลังดีนะครับแล้วก็มีความชัดเจนที่เรียกว่ากำลังลงตัวพอดีนะครับเดี๋ยวตำแหน่งต่อไปนะครับจะไปลองที่ตัวผสมนะครับระหว่างปิกอัพตัว neck กับตัว bridge นะครับผม เสียงของปิกอัพตัวกลางนะครับหรือว่าตัวผสมนะครับก็เรียกว่ามีความเป็น Tele ที่ค่อนข้างสูงนะครับมีความทแวงนะครับความเด้งมีเสียงแหลมที่จิกๆพุ่งๆนะครับแบบสไตล์ Tele นะครับก็ถือว่าเป็นอีก character หนึ่งที่ชูจุดเด่นความเป็น Tele ที่ค่อนข้างดีมากๆนะครับผมและสิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะครับก็คือกีตาร์ตัวนี้นะครับมีเสียงเปล่าที่ค่อนข้างดังมากๆนะครับถ้าผมลองดีดสายเปล่านะครับผม พอเสียงจากตัวกีตาร์มันค่อนข้างดังอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าพื้นฐานความเป็นอะคูสติกหรือว่าพื้นฐานของความกังวานของกีตาร์มันค่อนข้างดีนะครับทำให้มันได้ sustain ที่ค่อนข้างยาวนะครับผม ก็คือขณะที่เราเปิดใช้เสียง clean เนี่ยเราไม่ได้ใช้เสียง drive หรือว่าคอมเพรสเซอร์ช่วยนะครับมันก็ยังได้ sustain ที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ยาวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานที่ดีของกีตาร์นะครับถ้าเรายังไม่ถูกใจ sound เดิมๆของมันนะครับเราก็ยังสามารถไปหาปิกอัพนะครับที่ถูกใจกว่านี้นะครับมาลงได้นะครับมันเป็นพื้นฐานหนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับกีตาร์ที่จะนำไปโมต่อนะครับผมเดี๋ยวจะมาลองเสียงปิกอัพตัว bridge นะครับผม เสียงของปิกอัพตัว bridge นะครับก็ถือว่ามีความจัดจ้านที่ดีนะครับมีความแรงมีพื้นฐานความแรงที่ค่อนข้างโอเคนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันจะมีปลายแหลมที่ค่อนข้างจิกไปนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาลองนะครับในส่วนของภาคเสียง drive หรือว่าเสียงแตกนะครับผม ปิกอัพนะครับเวลาเล่นกับเสียงได้ผมรู้สึกว่ามันให้การกินเสียงแตกนะครับหรือว่าเล่นกับเสียงแตกได้ค่อนข้างดีกว่าเสียง clean นะครับซึ่งตรงนี้นะครับก็น่าจะเป็นข้อดีของปิกอัพพวกเซรามิกนะครับผมเดี๋ยวถัดมานะครับจะมาลองตำแหน่งผสมดูนะครับผม ตัวผสมเองนะครับก็ถือว่าเล่นเสียงแตกได้ค่อนข้างดีนะครับมีให้ gain ที่แบบเหนียวติดมือดีเหมือนกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะไปลองเล่นปิกอัพตัว bridge นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับกับ Pick Up ตัวบิดนะครับหลังจากที่เราเล่นนะครับผมก็มีหลายส่วนที่ชอบนะครับแล้วก็มีบางส่วนที่ไม่ชอบนะครับส่วนที่ผมชอบนะครับก็คือเรื่องของการเก็บงานนะครับผมรู้สึกว่านะครับ Passion เนี่ยมีการเก็บงานที่ค่อนข้างเรียบร้อยนะครับขอบฟงขอบ fret เนี่ยไม่มีอาการคมนะครับไม่มีอาการแบบยืดออกมานะครับตัว fret นะครับก็ไม่มีอาการ bust หรือว่าติดนะครับลูกบิดนะครับก็ใช้งานได้เลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของสีสันนะครับผมรู้สึกว่าสีสันของเขาเนี่ยค่อนข้างสวยงามเลยนะครับและส่วนหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากสุดนะครับก็คือเรื่องของน้ำหนักนะครับตัวไม้ Paulownia นะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับทำให้เวลาที่เรานั่งเล่นหรือว่ายืนเล่นก็ตามนะครับมันให้ความรู้สึกที่สบายตัวนะครับไม่รู้สึกว่าหนักเกินไปจนรู้สึกว่ามันแบบมันเล่นแล้วไม่สบายนะครับอันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับและส่วนของ part นะครับ part จะมีคุณภาพที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับใช้งานได้ดีนะครับไม่เกิดปัญหาในการใช้งานนะครับแล้วก็นะครับผิวของงานนะครับมีการเก็บงานที่ค่อนข้างเรียบเนียนดีนะครับวัสดุของมันนะครับจะดูไม่เหมือนพวกอะไหล่แบบหลักไม่กี่สิบบาทหรือว่าหลักร้อยบาทนะครับที่เราสั่งจากจีนนะครับผ่านพวก Shopee หรือว่า Lazada นะครับอันนั้นรู้สึกว่าตัวของผิวงานมันจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับแต่ว่าพวกโลหะนะครับที่อยู่บน Passion นะครับถือว่าเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมและยังมีจุดเด่นอีกอย่างนะครับก็คือเรื่องของความเป็นอะคูสติกของตัวกีตาร์นะครับที่บอกไว้ว่ากีตาร์ตัวนี้มันมีเสียงเปล่าที่ค่อนข้างดังนะครับถ้าเราลองดีดเสียงเปล่านะครับ นะครับ สังเกตว่าเสียงมันจะค่อนข้างดังแล้วก็มันจะค้างเสียงในค่อนข้างนานนะครับทำให้เวลาที่เราเล่นเสียบ amp เนี่ยมันก็จะมี sustain ที่ค่อนข้างนิ่งแล้วก็ยาวนะครับผมซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นข้อดีที่กีตาร์ราคาประหยัดเนี่ยจะไม่ค่อยมีกันนะครับอันที่จริงนะครับผมรู้สึกว่าอาจจะไม่มีข้อติเลยนะครับถ้าเขาทำปิกอัพมาได้ดีกว่านี้นะครับผมรู้สึกว่าปิกอัพตัวหน้าของเขานะครับมันจะมีความ warm ที่ค่อนข้างเกิน Tele ไปสักหน่อยนึงนะครับคือปกติแล้ว Tele เนี่ยเสียงมันจะค่อนข้าง bright แล้วก็สว่างนะครับแต่ว่าตัวนี้มันจะมาแนวแบบค่อนข้าง warm ๆหน่อยนะครับแล้วก็ตัวหลังเนี่ยทำมาค่อนข้างแรงแล้วก็แหลมนะครับทำให้ balance ระหว่างสองปิกอัพเนี่ยมันไม่ค่อยพอดีกันนะครับรู้สึกว่ามันกระโดดไปกระโดดมาเวลาที่เราสลับเล่นนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วนะครับตรงนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นปัญหานะครับถ้าเราซื้อกีตาร์หลักประมาณสัก สามพันห้าร้อย แบบนี้นะครับแล้วแบบมีพื้นฐานที่ค่อนข้างดีแบบนี้นะครับเราแค่ไปเปลี่ยนเรื่องของปิกอัพนะครับแล้วก็เปลี่ยนเรื่องของวงจรครับให้มันมีคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับเท่านี้นะครับเราจะได้แบบ sound ที่มันตอบโจทย์เรามากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้นะครับถ้าใครกำลังหากีตาร์ทรง Tele นะครับที่แบบเป็นทรงแบบคลาสสิกนะครับแล้วก็มีพื้นฐานที่ดีนะครับเพื่อที่จะนำไป modify แล้วก็อัปเกรดต่อเนี่ยตัวนี้ผมถือว่าสอบผ่านนะครับผมพูดมาซะยาวครับแต่ว่ายังไม่ได้บอกราคาของกีตาร์นะครับผมกีตาร์ตัวนี้นะครับ Passion BPS นะครับ ที แอล ซี นะครับตัวนี้นะครับราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับสำหรับผู้ชมของ Lowcost Guitarist นะครับ สั่งซื้อผ่านเว็บไซต์ของ Music Entrance นะครับสามารถใช้โค้ด lowcost หนึ่งร้อย นะครับเพื่อใช้เป็นส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนะครับสำหรับการสั่งซื้อได้นะครับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับแต่ว่ายังมีกีตาร์ของ Passion นะครับอีกสองตัวนะครับรอที่จะถ่ายทำรีวิวต่อนะครับยังไงขอฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ